จักทุ่มจักยามแล้ว เอา พวกเจ้าว่าพี่น้องนี่ <laughs> เฮ้ย ตำบักแตงกุ้งสดจ้า อันนั้นมันลูกชิ้นตีตี มึงอบอะติ มึงเอาเวฟอะติ ลวก เฮ้ย ยายละตี
แซ่บเนี่ย
อิ๊ว ช้างน้อย ช้างน้อยน่ารัก ช้างน้อย ช้างน้อยเบิดสุคนเด้อค่ะพี่น้อง ทุกคน กูอิ่ม กูแกง กูกินกับแกงอันนั้น แกงเห็ดกระด้างนั่นเด้ ใส่ผักหวานนั่นน่ะ กูเสียดายมันแซ่บ
กินให้มันหมดบ่ล่ะ
บ่ บ่ ยังอยู่ แต่ว่ากูสิกินอีกอยู่ มื้อ มึงอุ่นไว้นะเด้อ ใส่ตู้ไว้ให้แน่ พี่น้องแล้วเบิ่ง ตำอัน <laughs> ตะกี้ข่อยไล่ออกกล้องเนี่ย โอ้ มันพากันแล่นหนีมาลวนทวนทานได้ ซุมื้อนี้สู้กล้องแล้ว เออ มันตอดซุบ่ เออ เอากินให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง เอากิน กิน ยามใดมีแต่กูกินหลาย เอามึงกินให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่น กุ้งสดค่ะพี่น้อง เพิ่น หั่น
กินเป็นโตเลย
เออ ก็กินเป็นโตนั่นล่ะเพิ่น โอ้ย เพิ่น น้ำหนักบ่หลายเด้อค่ะ 60 กว่านะ <laughs> แต่ว่าเบิ่งอ้วนซื่อๆ เด้อค่ะเด้อ
จะไปตั๋วเพิ่น
<laughs> น้ำหนักแค่ 60 กว่าเด้อค่ะเด้อ 68 ค่ะ ปีนลงมาก็ได้ <laughs> 68 กลับ ตีลังกากลับขึ้นมาก็ได้ เอ้ย แซ่บค่ะพี่น้อง เอา รอบเดิกเด้อค่ะเด้อ เอา
เผ็ดว่าเขาตำเผ็ด
โอ้ย เผ็ด เผ็ด มันบ่แซ่บปานใดเด้ ตำแตง มันบ่ได้สดเด้ ตำแตงต้องบ่เผ็ด ออกเปรี้ยวเค็มนิดนึง สูตรตำแตงอะพุ่น ตำแตงกุ้งสดจ้ะ
แซ่บอยู่จ้ะว่าเผ็ด
เห็นบ่ พุ่น ถ่ายเบิ่งกลางคืนจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีดี พาพี่น้องออกไปเบิ่งรอบบ้านดีบ่ฮะ
ไป
ฮะ
ไป
บ่เบิ่งมึงกินข้าว
ยังบ่
<laughs> หิวตอนใดออกมากินตอนนั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้ย บ่รักษาสุขภาพกันอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้ คันว่าปะ อันกินอ้วนแล้ว คันว่าไปทางใดนี่ว่าซั่น เสียผ้าไปเป็นหยัง เสียผ้านุ่งบ่ได้ ลูกชิ้นนี่ ลูกชิ้นหยังก็คือลูกชิ้นบักหละ บักน้องชายหล่าเอามาให้ บักชัยเอามาให้ วังบุญอีแม่ แต่ว่าใส่ฟรีซไว้ แซ่บคือเก่าเนาะติเนาะ ลูกชิ้นหมูหยังฮะ
สั่งก็มาย่างกินนั่น
สั่งสงกรานต์ให้มันเอามา เออ สั่งเอามาย่างสงกรานต์กันเนาะ เลี้ยงสงกรานต์กัน เออ แต่สั่งมันเอามา ให้มันเอามา บางหันมันเอามาให้จักโลบ่เนี่ย 5 โลติ
บ่รู้กัน
ประมาณ 5 โลแล้วมันเอามาให้บางหัน บางเฮ็ดบุญบ้านนั่นนะจ้ะพี่น้อง จังซี่แหละจ้ะ ชีวิตคิดพ้อความลำบาก แต่กี้มึงคิดพ้อบ่เลย อีตีแต่น้อยๆ เลี้ยงยากยากเด้อพี่น้อง ข้อยสิบอกให้
ไข้ก็ไข้ดุ
ไข้ก็ไข้ดุ ขาก็ลาย น้ำเหลืองบ่ดี ตุข่อยเอิ้นมันอีลายเด้ ขาลายเป็นผื่น น้ำเหลืองบ่ดี เลี้ยงมาตามอัตภาพจ้ะพี่น้อง
อีพ่อพาไปปัวจนตายถิ่มมันซื่อแล้ว เรียนอยู่ ม.ไหนวะ ม.3 จั่งได้เซาปวด
คันว่าไอมันก็ไอ ไออยู่ในเฮือน เฮือนน้อยๆ ฟงออกมาฮอดข้างนอก ไอ ไอ ไอคานออกมา ไอคานเต้นออกมาจนมาฮอด เออ
เอ๊ะ เอ๊ะ มันก็ออกมาเลย
ความลำบาก ความทุกข์ ความยากเนาะจ้ะพี่น้อง เว้าบ่ได้ก็ม่วนกุ๊บบัดนั้นเด้ เอา แซ่บ คุยบึ๊บ
สมอยากแต่น้อยบ่ได้กินดอกแบบนี้
บ่ได้กินแล้ว
จังซี่ก็บ่พอจักเทื่อ
ตีมึงคันบ่ใส่แว่นตานี่มึงสิบ่เห็นตอนได้กินเลยแม่นบ่
บ่
มึงต้องใส่แว่นตากินข้าว ลวกกุ้ง ลวกกุ้งสองโต คืออันไอ้เวิร์นดู
โอ้ย
กุ้งยุ้มสองโต
แกกินเป็นตาแซ่บแท้ๆ เนาะ
โอ้ย
เวิร์นเวิร์น
มันก็แซ่บอีหลีหั่นล่ะ บ่ต้องว่าแต่อีอันเวิร์นเวยดอก กูก็กินแซ่บคือกัน คุยจ้ำปูดลงไปแล้วก็คุย
กุ้งสดสดหวาน
กุ้งสดหวาน กินดิบกันดีดีจ้ะพี่น้อง บ่ว่าปู บ่ว่าส้มปลา ส้มหมู ส้มงัว พ่อแม่เคยพากินเนาะจ้ะเนาะ ลาบงัว ลาบหยังจั่งซี้ กินดีดี แต่กี้กินฮอดลาบหมูเนาะละติเนาะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง เอาบ๊ายบาย สวัสดีเพิ่น
ซุมื้อนี้
ขอบคุณหลายๆ จ้า
ซุมื้อนี้บ่กล้ากินลาบหมู
เนาะ กินแต่ลาบงัวซุมื้อนี่ ขอบคุณค่ะ